ไม่เห็นด้วยค่ะ การจะมีทุกข์หรือไม่มีทุกข์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับคู่รักของแต่ละคู่ว่าไม่รักมากจนเกินไป ไม่หึงจนเกินไป รักให้พอดีอะค่ะ ก็จะเกิดความสุขอะค่ะ
ไม่เห็นด้วยค่ะ อาจจะเป็นความรักจากพ่อแม่ค่ะ มันก็มีความสุขเหมือนกันค่ะ ความรักมันเกิดได้ด้วยตัวเราเองค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีความรักแบบอื่น
เห็นด้วยครับ ถ้าเรามีรักมันก็จะแบบเหมือนเรามีห่วงอะพี่ การไม่เข้าใจกันมากกว่าครับ แล้วก็อาจจะมีหึงหวงบ้างอย่างเงี้ยครับ
เห็นด้วยค่ะ เราก็เหมือนเราเอาใจไปผูกกับเขาอ่ะ เขาต้องเป็นแบบที่เราเป็น ถ้าเขาไม่เป็นแบบที่เราเป็นใช่ปะมันก็จะเกิดทุกข์มากขึ้นนะคะ ถ้าตัดได้ก็คือตัดไปเลย
ไม่เห็นด้วยครับ ความรักเนี่ยเริ่มต้นจากคนสองคนความรักเป็นสิ่งสวยงาม ซึ่งจะไม่มีทางเป็นไปได้ที่ความรักจะเป็นทุกข์ฮะรักอย่างไรไม่ให้มีความทุกข์ก็คือ เราเริ่มจากรักตัวเองก่อน ถ้าเรารักตัวเองแล้วเนี่ยเราก็คือสามารถแบ่งปันความรักที่เรามีเนี่ยให้กับคนอื่นได้
ไม่เห็นด้วยค่ะ คือเราต้องใช้ความรักเราใช้หัวใจ เราถึงจะรักกันได้นานค่ะ
เห็นด้วยค่ะ บางทีเราก็แบบไม่เข้าใจกัน ไม่ฟังเหตุผลของกันและกันก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดทุกข์ค่ะ
เห็นด้วยครับ ความไม่เข้าใจกันครับ